ศีลแปลว่าหยัง ศีละเนี่ยเป็นแปลว่าหยัง แปลว่าความเป็นปกติของจิต จิตที่เป็นปกติเป็นแบบใด จิตที่เป็นปกติก็คือจิตที่มันตื่นรู้อยู่ภายในด้วยโตของมัน มันบ่ไปโง่ยึดอาศัยจิตตสังขารปรุงแต่ง นั่นแหละ คือศีละ คือศีล แปลว่าความเป็นปกติของจิต เข้าใจบ่ เมื่อพวกเฮาขณะที่กำลังเว้าอยู่เนี่ย ก็ฮู้อยู่ว่าเนี่ยกำลังเว้าจังซี้ มันฮู้อยู่จังซี้ จิตมันรับรู้ถึงเสียงนี่อยู่จังซี้ เนี่ยมันรู้ตามความเป็นจริงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย ขณะที่พวกเฮากำลังนึกนั่นนึกนี่ มันก็รู้อยู่ว่ากำลังนึกแบบนี้ มันเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา ขณะที่มีอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์หงุดหงิด ดีใจ เสียใจ อารมณ์บ่พอใจก็ดี ก็รู้อยู่จังซี่แหละ รู้ว่าธรรมชาติปรุงแต่งนี่เขาก็เป็นของเขาอยู่จังซี่แหละ บ่แม่นเฮา จิตมันรู้โดยบ่ได้ถือครองว่ารู้ เป็นจิตที่มันเป็นปกติ มันรู้ทุกอย่างเลย โดยที่บ่ต้องไปสร้าง บ่ต้องไปฝึกสติ ไปสร้างอาการรู้ มันรู้ของมันอยู่ตลอด แค่เข้าใจให้ได้ แค่นั้นเอง